ใส่ละกระตา
กระตาไม้เห็ดได้วิน
มาเอาปีนึงนี่อีกหนึ่ง
โอ้เป็นเคียงคู่จูดอุ้ยงามจ้ะ
นี่เป็นเขาค่าคนอีกครับบ้าน ตะมุตะมิ อีกหนึ่ง เป็นจุ่มเป็นโมอยู่นี่นะครับเห็ดเพิ่งเขาชนิดนี้สิมากเกิด
เขาขาค้นจ้ะ
ครับ แต่เก่านี่เห็ดละโงกต้องมาเลยแนวนี้นี่ครับ ครับ นี่ครับนกจวงพอดีตาใหญ่เบิ่งเห็ดตาใหญ่ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็มาพอกันในตอนบ่ายๆนะครับของวันที่อะไรน้องหนึ่งมื้อนี้
ของวันที่8เนาะจ้าตรงกับวันเสาร์จ้าเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2567จ้า
เพราะว่าบ่าววิ่งกับน้องหนึ่งไปทำธุระยุ่มเพื่อเดชเนาะเพิ่งลบมาน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
บ่ายก็เลยพาเข้าป่าครับมาป่ายางนานะครับมื้อนี้พิกัดบ้านน้องเมฆตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย2แล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ไปดูกันบ้างครับสิมีเห็ดหยังในป่ายางนานะครับเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นเขา คือว่าเรามีธุระอะไรมาไกลบ้านเนาะ
จ้า
ไปครับ
ป้าจ้า
เริ่มต้นเข้ามากันนี่แหละครับน้ำริมห้วยริมหองคาดว่าสิเป็นเห็ด ก่อแดงเนาะน้องหนึ่ง
ก่อแดงปลาย่างเนาะ
แม่นเห็นหรือบ่
แล้ว
ลักษณะ
มาหลุนกันเบิ่งว่าบ่าย2นี่สิมานบ่หน่อยวินเนาะ
นี่ครับ ตูมเนาะน้องหนึ่ง
เนียนจ้ะก็ตูงามเพิ่น
เพราะว่าดอกใหญ่เพิ่นเคลียร์เอาไปเบิดแล้วครับ
<laughs> มาทีหลังเพิ่น
คนสิมานมานที่เก่าเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
นี่เห็นเรือดอกงามๆไปให้ นะครับ
หลายเว้ยวินพี่
พูด
นี่ก็แม่นี่
เห็ดเบิดเลย
อุ้ยเป็นจังสี่แม่งกินเพิ่น
ไปธุระนั่นพอเขาโรงพยาบาลเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จบจากน้องกูเกิลก็พอต่อเลยน้องนึงนี่ แต่ว่าก็ อาการเริ่มดีขึ้นอยู่ดอกเนาะ
เป็นช่วงหัวอำเภอเดชครับเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้าน้องนึงก็เลยช่วงนี้ก็เลย มาเฮ็ดคลิป บายๆหน่อยวินเนาะ
แม่น ให้คุณแม่ครับเป่าอยู่หันครับ
แม่นจ้ะเฮ้ย
อย่างอีกบ่น้องหนึ่ง
ยังอยู่วินยังอยู่
ตะมุตะมิ
ตุปูติปีบ่วิน
แกงหวานแกงหอมสไตล์เห็ดกอเลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับแสดงถึงความหลากหลาย ของป่าแถวนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อยู่ถึงเขาหยุบแท่งลุมก็ออกครับ
เปลี่ยนสลับกันไปเนาะไอ้วินเนาะเรื่อยๆเนาะ
แม่นเพราะว่าฝนบ่ทั่วได้ครับช่วงแรกๆนี่ แดงด่างป่ายางนา กันแดงนาป่ากอนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไหลมาพีเลยหนึ่ง
ใส่
ตูมเพิ่นเห็นว่าทางในอีก
ใส่
นี่ดิ จำเห็ดพอนี่ครับ
<laughs>
อีกหนึ่ง เป็นจุ่มเป็นโมอยู่ ผู้เพิ่นมาเคลียร์ก่อนก็สิขากเนาะ
แม่นเป็นเพิ่งๆเลยติเลยไอ้วิ
เคลียร์จนบ่ยังครับ นี่ครับ เป็นแมนนะครับ ได้ว่าหนึ่ง
ได้เยอะอยู่
แต่เป็นแก่ทองสีเหลืองนี่เนาะหนึ่ง
แม่นจ้ะ ต้นเห็ดผึ้งนาห่อจ้ะ
แต่เก่านี่เฮ็ดละโงกต้องมาเลยแนวนี้เนาะหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นมักออกคู่กันครับกับเฮ็ดเพิงนาฮอนี่เนาะ
เฮ็ดละโงกสิออกอีกบ่จักเนาะ
นี่
เห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะ
แต่เก่าขมิ้นใหญ่ก็ต้องออกได้ขมิ้นน้อย
ตัวนี้อุ้มนกหน่อย
นี่เลยหนึ่ง
เห็ดก็เอาจ้ะ
นี่ก็อยู่ในตระกูลเห็ดกอกันนะน้องหนึ่ง
พอเอานี่สิบ่มียางเนาะ
แม่นจะเฮ็ดหาดมันมียางครับ
ผึ้งข้าวขาขนจ้ะอุ้ยดอกงามๆเลย
มาพร้อมกันเลยเจ้านี่กับแดงนา
นี่วิ
ใช่อีกหนึ่ง
จุ่มจุ่มเพิ่นนี่
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว จุดก่อนออกบุหลายเนาะ
จ้ะ
จะนี่เฮ็ดอย่างหนึ่ง
นั่นแหละนาเลียปลาเนี่ยที่ได้บิน เขาขาขนจ้ะ
ครับ ทางนี้บ้านหนึ่ง
เฮ็ดนาเลียจ้ะ จูมเพิ่นบ่เนี่ยวิน
แม่นบ่
โอ้ยเพิ่นขึ้นลาจ้ะพี่ ขาขาวๆยังไง
เละป่ายางนาครับ ใช่แล้วก็ตา
ตาไม้เห็ดได้วิน
มาเอาปีหนึ่ง
จ้ะ
ป่ายางนี่ก็เป็นสีชมพูกันนะครับนี่ หรือสีเหลืองหนึ่ง
ดอกหน่อยเพิ่นก็มีได้วิน
ภาษากลางมันเอิ้นสีหยังหนึ่งสีเหลือง
สีม่วง
แม่นบ่
เขียวบ่นี่คือว่าไอ้วิน เสียงเพิ่นคือคำดามแท้
บ่ายมาค่ำมาเนี่ยนี่แหละครับ นี่ครับ เข้าแถวเรียงรับจาบเลย นี่ครับนกจวงพอดี
นี่อีกจ้ะ สองดอก
ดอกงามๆเลยครับ เริ่มเรื่อยๆแล้วครับ
ผึ้งข้าวขาขนเนาะ
เริ่มแล้วครับวันนี้วันที่เท่าไรหนึ่ง
วันที่8จ้ะ
8 มิถุนายน 2567นะครับนี่ รอบนี้ก็ยังเห็นว่าท่านหลายหรือไปว่าถือมองว่าน้องหนึ่ง
แต่อยู่พูดนี้ได้วินจูมเพิ่น
นี่นะครับเห็ดเพิ่งเขาชนิดนี้สิมาเกิดในป่ายางนานะน้องหนึ่ง
มีแมงตอมผมน้อยๆวินเนาะ
แม่น นี่น้องหนึ่ง
เพิ่งหมดแอจ้ะ
เริ่มกันเบิ่งครับมันนี้สิพอได้แกงแรงบ่ อันนี้มัน
แมงหนาจ้ะ
นี่เพิ่งเขาฆ่าคนอีกครับบ้าน
อุ้ยมีแต่จูมแท้อยู่นี่ อันคือแล้วตัวนี้ไอ้วินยังคือบ่แห้ง
อีก
น้องนึงไปเห็นอยู่ฝั่งฝนสองดอกไอ้วินงาม
มันทองเพิ่นครับลักษณะเพิ่งเขาฆ่าคนเนาะ
จ้ะ
อีกหนึ่ง
โอ้ตัวนี้เกี้ยงคูจูดอุ้ยงามจ้ะ
อื่นนี่แก่ตัวไม้มาแต่เช้านะน้องหนึ่ง
จ้ะ
มื้อนี้มาบ่าย <laughs> ฝนมาเนาะครับ สิได้พาเขาเมื่อในบ้านเนาะไปเบิ่งคลิปในบ้านพุ่นแหล้วน้องหนึ่งมันเนาะ
เดี๋ยวเฮ็ดกับไปเบิ่งในบ้านพุ่นละน้อยพี่เนาะ
แม่นครับเพราะว่าฝนตกพอดีจะพาไปหาน้องกูเกิลนํครับมื้อนี้
จ้า
นะครับพอกันอีกทีนึงในบ้านเนาะ
ไปเบิ่งว่าเพิ่นเศร้าไข่แล้วเพิ่นเป็นจังไดอีกหน่อยพี่เนาะ
แม่น เขามาฮอดบ้านผัดฝนบ่ตกเนาะน้องหนึงเนาะ
แดดเปลี่ยนกับพี่น้องตกแต่อยู่ในป่า
ฝนตกแห้งนะครับว่างั้นน้องหนึงจนเปียกเบิดพุ่นน้องกูเกิลก็อยู่กับแม่ใหญ่นะครับ แม่ใหญ่นี่คือน้องสาวแม่ยายผมนะครับฉันแม่ยายเฝ้าพ่อตายโรงพยาบาลคือผมบอกแล้วนะครับ สวัสดีจ้านี่ไว้น้องกูเกิล สวัสดีจ้า
หัวนมลงเลย
กินข้าวแล้วบ่ ฮะ กินแล้วบ่ ฮะ กินหยังกินขนมบ่ ขนมมก แซ่บบ่ขนมมก เศร้าไข่โดนเติบแล้วเนาะครับ หายเป็นปกติหลายมื้อแล้วก็พอดีพ่อใหญ่เป็นแทนนะครับ จะมาอยากอยู่นะครับบ้านวิ่งกับน้องหนึ่งก็ได้ ก็สิได้เที่ยวไปอำเภอเดชร่วมไปกลับ100 กว่าโลนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้มาบ๊ายบายนะครับผม ก็จังใดก็พ่อแม่พี่น้องก็ อาจสิบ่หมานแห้งนะครับช่วงนี้ก็อดใจท่าช่วงอยู่ดีมีแห้งนำนะครับ แต่ว่าก็พยายามอยากมา สื่อสารให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้อยู่ว่าเฮ็ดหยังออกแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดเผิ่งข้าวขาขนนะครับออกใหม่กับเห็ดเผิ่งโอ้กับเห็ด กอปลายางนาบ่น้องหนึง
แม่นจะออกหลายได้หน่อยวินหัวเป็นเคลียร์เนาะ
แม่น แต่ว่าดอกนิดหน่อยก็ขึ้นในคลิปแล้วครับยังเหลือเพิ่นอยู่นะครับ
แม่นจ้ะ
ไปเบิ่งผลงานทั้งผลครับ เก็บออกเบิ่งน้องหนึ่ง
ไปโดนบ่อยบ่โดนปานใดเนาะ
บ่โดนปานใดครับฝนห่ำก่อนนะครับ
นี่ละจ้ะนี่สิเป็นเห็ดผึ้งข้าวขาขนเด้อจ้ะกำลังออกใหม่
นี่ครับออกใหม่นะครับ รสชาติดีได้ครับนี่ครับขาเพิ่นจะเป็นขนแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
ก็เอิ้นเห็ดผึ้งข้าวขาขนครับ
เมื่อหันกับฝนตกแบบโอ้ยแห้งขนาดเนาะ
ก็สิมีเห็ดหน้าแลนำบ่น้องหนึ่ง
เมียนจะมีเห็ดหนาแดงเห็ดแดงหนาที่แน่ๆนี่เห็ดแดงหนาปลาย่างเด้อจะออกหลาย
หรือว่าแดงด่างเพิ่นว่าเนาะ
เมียนจะเกิดน้ำปลาย่างเนาะหลายเนาะ
แม่น นี่แหละครับก็สิโอ้ยแกงกินบ่เบิดครับคันซ้ำสิกินเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
เมียนจะแกงแกงใหญ่ๆเลยล่ะจ้ะมื้อนี้
แม่น นี่นะครับเดี๋ยวให้น้องหนึ่งเก็บออกเบิดกันจึงมาไล่เบิ่งอีกครับ
จ้า
นี่ดอกใหญ่เพิ่นเป็นแนวนี้ลักษณะเห็ดเผิงเขานะครับ เขาคาคนนี่ครับ แกงแสบแกงหวานนะครับนี่ แต่ละมื้อละเว้นเอามาทุกมื้อนั้น สองตาใหญ่นั่นเต็มกะละมังใหญ่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะไปแต่เสาเนาะไอ้วินเนาะคู่มือเนาะ
แม่นมื้อนี้กับบ่าย2นะครับจังได้เข้าบอกอีกเทื่อนึง
มันช่วงนี้ก็ ติดภารกิจอย่างหนักเลยจ้ะพี่น้องน้องกูเกิลเป็นแล้วก็พ่อเป็นต่อ
ครับอ่ะจังหน่อยจังเบิ่งอีกครับ ระหว่างนี้ก็มาเบิ่งน้องกูเกิลกินขนมนะครับ เฮ็ดตาใหญ่เบิ่งเฮ็ดตาใหญ่ ยิ้มหวานยิ้มหวาน
น่ะ
จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
นี่ ยังจำได้อยู่
นี่แหละนะครับช่วงนี้ ก็สิยากแน่นะครับแนวนี้ล่ะไปแต่ดึกไปกลางคืนก็บ่ได้เด้อครับช่วงนี้ พ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นถามหาก็พามาเบิ่งให้จุใจเลยนะครับมื้อนี้ กินขนมหมกนะครับเป็นขนมใส่อันนี้บ้านเฮาเอิ้นขนมหมกนะครับ ใส่ถั่วเหลืองนะครับ ทางนอกก็สิเอาข้าวเฮ็ดเป็นแป้งเพราะว่ามื้ออื่นมีบุญบ้านนะครับเป็นบุญเป็นงานบ้านนี้นะครับ อีสานบ้านเฮาเอิ้นขนมหมกนะครับนี่ เป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าก็ได้ห่อทั้งนอกแล้วก็ทั้งในก็ เป็นถั่วเหลืองนะครับ แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้าว่าซั่นตัว แล้วล่ะบ่น้องหนึ่งทางพุ่น
เดี๋ยวไอ้วิน
สรุปผลงานอยู่นี่กันเลยนะครับ
เต็มถาดของเราอยู่นะไอ้วินเนาะ
แม่นสุกละหกแน่นะครับมื้อนี้ฝนห่ำครับนี่ครับ เห็ดแดงนาปลาย่างหรือว่ากอปลาย่างครับ
มีเห็ด หนาหอน้ำเนาะไอ้วินเนาะเห็ดผึ่งหนาหอน้ำเนาะ
แม่นนี่เห็ดนี่ออกเป็นสัญลักษณ์
ตัวนี้ก็เห็ดผึ่งขาเตี่ยเห็ดผึ่งขมิ้นจ้ะ
อีกบ่โดนครับเห็ดละโงกก็ออกนะครับน้ำปลากอปลาย่างคือกันนี่แหละครับ
น้องนึงคิดว่าสิออกอยู่ดอกไอ้วินน้ำปลากอสวงนี้เนาะแต่ว่าปลาย่างนี่บ่เห็นเนาะ
แม่นตัวนี้ก็เป็นเห็ดหน้าแลครับ
นั่นเลยนี่ก็เห็ดเป็นเห็ดปลาย่างเบิดเลยเนาะนี่เนาะ
แม่น
นี่เนี่ยจ้านี่กำลังออกเด้อจ้านี่พี่น้องหูพี่กัดกับเขาหาได้เด้อจ้าปลาย่างบ้านน้องเมฆน้อยวินเนาะ
แม่น
แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปมินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดสายๆบ่าย2เนาะจ้ะแต่ก็ยังมาอยู่จ้ะพี่น้องได้แกงบักใหญ่เต็มถาดให้อยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหาเห็ดไม้ใดเห็ดหยังสิออกพี่น้องสิได้ฮู้พิกัดเนาะจ้าแล้วก็สิได้ฮู้ชนิดเห็ดที่ได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่ายางนาหาเก็บเห็ดมื้อนี้นะครับ ผมบ๊ายบาย ก็ได้เห็ดหลากหลายชนิดนะครับ คือบอกไปแนะนำไปว่างั้นเดียวนะครับ ในวันเสาร์ที่8มิถุนายน 2567 นะครับ ผมก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับ ผม ผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจ ผมก็กราบขออภัยไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมาก้ำกาย สุขทำด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ ล้างเห็ดแกงกินแลงเด้อบานนี้น้องกูเกิล
แล้ว